สิ่งที่สำคัญเลยนะคะ เราต้องรู้หลักของการตลาดนิดนึงก่อน การตลาดเนี่ยเรามีปรัชญาของเบื้องหลังเบื้องลึกของการเกิดการตลาดขึ้นมาก็คือเรื่องของการสร้างความเป็นอยู่ที่ดีของลูกค้าของคนในสังคมนะคะ เราถึงได้ทำการตลาดแล้วก็พยายามสร้างสรรค์สินค้า พยายามนำเสนอสินค้า เพราะฉะนั้นในเมื่อเราจะสร้างสรรค์ความเป็นอยู่ที่ดีในชีวิตเนี่ยนะคะ เราก็จะต้องใช้เรื่องของความเป็นอยู่ที่ดีเนี่ยมาใช้ในการตั้งราคาด้วยนะคะ คือจะต้องไปดูตลาด คู่แข่งเขาเป็นยังไง เราให้สิ่งที่ดีกว่า เนี่ยคือสิ่งที่นักการตลาดเนี่ยเราตั้งราคาไม่ใช่แค่เพียงหลอกล่อ เราตั้งเพื่อใส่ใจลูกค้าจริงๆ แล้วก็ให้เขารู้สึกจริงๆว่าสิ่งที่มีอยู่ในตลาดเนี่ยเราอะคุ้มกว่าจริงๆ เราถึงจะให้เขาอ้างอิงขึ้นมา ดังนั้นสิ่งสำคัญเลยนะคะ ก็คือ จริงใจค่ะ แล้วก็เข้าใจสถานการณ์
เคยไหมคะ เข้าร้านกาแฟทีไร แก้วกลาง หนึ่งร้อย บาท แก้วใหญ่ หนึ่งร้อยสิบ บาท เอ๊ะ แล้วเราจะซื้อแก้วกลางไปทำไม หรือว่าของบางอย่างค่ะ เก้าสิบเก้า บาทเอง ถูกจังยังไม่ถึงร้อยเลย หลายครั้งค่ะที่เราตัดสินใจซื้อสินค้าและบริการ โดยที่เราถูกความรู้ในเรื่องของจิตวิทยาเข้าช่วย ดังนั้นค่ะ วันนี้เราจะมาพูดคุยกับผู้ที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องของการตั้งราคาค่ะ ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ธีรารัตน์ วรพิเชษฐ์ อาจารย์ภาควิชาการตลาด มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีค่ะ
ค่ะ อาจารย์คะ บ่อยครั้งเลยค่ะ เข้าไปเจอเจอกับสินค้าหรือว่าบริการบางอย่าง ซื้อไปแล้ว เอ๊ะ เราตัดสินใจซื้อไปได้อย่างไร เรามีวิธีหรือว่าเราใช้กลยุทธ์อะไรในการตัดสินใจซื้อคะในฐานะของผู้บริโภคคะอาจารย์
ก่อนอื่นเลยเนี่ยนะคะ เดี๋ยวก่อนที่จะตอบว่าทำไมเราถึงรู้สึกคะต้องขอย้อนไปนิดนึงว่าเวลาเราพูดถึงเรื่องราคาเนี่ยนะคะเวลานักการตลาดจะตั้งราคาเนี่ยก็จะมีอยู่สองเรื่องใหญ่ๆนะคะ เรื่องที่หนึ่งก็คือจะตั้งกี่บาท อ่ากับเรื่องที่สองก็คือจะนำเสนออย่างไรนะคะ ทีนี้ในเรื่องของการนำเสนออย่างไรเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นคำตอบของส่วนนี้ค่ะ ก็คือว่า เวลาที่คิดจะนำเสนอเนี่ยนะคะ นักการตลาดก็จะไปเข้าใจความรู้สึกของลูกค้า ต้องเข้าใจจิตวิทยาของเขานะคะว่า เวลาที่เขาเดินเดินไปพี่เบลเดินไปเจอราคาสินค้าสักตัวหนึ่ง มันไม่ได้อยู่นิ่งๆนะ มันเกิดความรู้สึกขึ้นมาต่อว่า เอ๊ะ ที่เคยซื้อ ห้าสิบบาทเองทำไมวันนี้ร้อยแล้วนะคะ ก็จะรู้สึก เอ้ย แพงจังนะคะ แสดงว่าอะไรคะ แสดงว่ามีการเปรียบเทียบ เนี่ยค่ะ คือตัวสำคัญ keyword เลยค่ะ ก็คือ reference price price ก็คือราคา แล้วก็ reference ก็คืออ้างอิง เราอ่ะจะใช้ราคาอ้างอิงในการเกิดความรู้สึกนะคะ อาจจะเป็นราคาอ้างอิงที่เป็นประสบการณ์ตรง ก็คือเคยซื้อมาเองหรือเคยเห็นเองนะคะ หรือว่าจะเป็นประสบการณ์ทางอ้อมก็คือเพื่อนบอกว่าเคยซื้อ ห้าสิบ บาทเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะ รวมทั้งความรู้สึกของตัวเอง เช่น ไปกินข้าวจานละหนึ่งร้อย โอ้โห นี่ถ้าต้องทำเองนะ ไปซื้อของที่ตลาดมาล้าง แล้วไหนจะต้องปรุง แล้วไหนจะต้องเสียเวลาเก็บล้างอีก
ซื้อเขาเถอะ
ซื้อเขาร้อยหนึ่งดีกว่า <laughs> ใช่ไหมคะ
ค่ะ
แสดงว่าเนี่ยหลักการก็คือเราอะเกิดความรู้สึกเนื่องจากว่าเรามีการเปรียบเทียบ เพราะฉะนั้นจะเรียกได้ว่าราคาน่ะมันมีความสัมพัทธ์ค่ะ
ค่ะ
ไม่ใช่อยู่ตัวเดียวๆนะคะ
อ๋อ ค่ะ ราคามีความสัมพัทธ์กับความรู้สึก แล้วก็ประสบการณ์
สัมพัทธ์กับราคาอ้างอิง
สัมพัทธ์กับราคาอ้างอิง
ทำให้ผู้บริโภคหรือลูกค้าเกิดความรู้สึก
อืม อย่างเมื่อสักครู่ที่เกริ่นไปค่ะ เรารู้แล้วว่าบางครั้งเนี่ยใช้ราคา เอ่อ ถูกกว่าแค่ หนึ่ง บาท ในฐานะของผู้บริโภคเราก็รู้สึกว่าถูกกว่าแล้ว มีวิธีอื่นอีกไหมคะอาจารย์
อ่านะคะ
ค่ะ
จากพอเรารู้ว่าลูกค้าเนี่ยจะมีการเปรียบเทียบกับราคาอ้างอิงนะคะนักการตลาดก็มีเทคนิคที่ใช้ความรู้เนี่ยนะคะมาใช้ในการตั้งราคาอีกหลายอย่างเลยค่ะ
ค่ะ
อย่างที่ เก้าสิบเก้า บาทกับ หนึ่งร้อยเนี่ยนะคะ หรือ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า กับ หนึ่งพัน อะไรเงี้ยนะคะ เขาก็จะเรียกว่าเป็นราคาเลขคู่เลขคี่
ค่ะ
อ่า เก้าสิบเก้า ก็คือเลขคี่ใช่ไหมคะ ส่วน หนึ่งร้อย ก็คือเป็นราคาเลขคู่ ถ้าพูดถึงราคาเลขคู่เลขคี่เนี่ย เราเห็นราคา เก้าสิบเก้า เนี่ย เราก็จะเปรียบเทียบว่า โอ้ มันแค่สองหลักเองใช่ไหมคะ เปรียบเทียบกับ โอ้โห สามหลักร้อยหนึ่ง แสดงว่าราคาอ้างอิงเนี่ยก็คือราคาที่เป็นราคาเต็มๆ คนเราจะเห็นแล้วจะแบบปัดขึ้นนะคะ เฮ้ย ยังไม่ถึงร้อยเลยนะคะ เพราะฉะนั้นราคาที่เราตั้ง เก้าสิบเก้า อ่ะ แล้วถูกเทียบกับราคาที่เราปัดขึ้นอ่ะ แล้วมันถูกกว่า เพราะฉะนั้นราคาที่ปัดขึ้นนะคะ คือราคาอ้างอิงนะคะ
อืม
แต่นอกจากราคาเลขคู่เลขคี่แล้วนะคะ นักการตลาดก็เอาความรู้เรื่องนี้มาใช้อีกหลายเรื่องเหมือนกันค่ะ อย่างเช่นว่าเป็นราคาที่เรียกว่าศัพท์เทคนิคเขาก็จะเรียกว่า price lining
Price lining ค่ะ
ค่ะ price ราคา lining ที่เป็นเส้นเนี่ยค่ะเป็นเส้นราคานะคะ
เส้นค่ะ ค่ะ
อ่ะลองเข้าคาเฟ่แล้วกันนะคะ
ค่ะ
ก็จะมีแก้วเครื่องดื่ม
ค่ะ
เล็กกลางใหญ่นะคะ
ค่ะ
ก็จะมี สิบ สิบแปด ยี่สิบ
ค่ะ
นะไอ้สิบเนี่ยไม่ต้องพูดถึงก็คือถ้าใครอยากจะรับประทานน้อยก็ซื้อสิบแหละอ่าแต่ถ้าใครอยากจะรับประทานมากจะเริ่มคิดแล้วสิบแปดกับยี่สิบเนี่ยเพิ่มอีกสองบาทเองอะค่ะ
น้อยมาก ค่ะ ค่ะ
แล้วมันก็จะสามารถได้แก้วใหญ่ขึ้นตั้งเยอะอะแล้วเราจะไปซื้อสิบแปดทำไมนะคะ
ค่ะ
ไอ้ตรงที่เป็นราคาสิบแปดอะค่ะเขาก็จะเรียกว่าเป็นราคาแบบเป้าหลอกอะค่ะ
อ๋อ
อ่านะคะเพื่อที่จะให้คนเนี่ยได้ใช้ในการเปรียบเทียบ ถ้าจะปล่อยให้ลูกค้าเปรียบเทียบเองเขาก็จะใช้ประสบการณ์เขาหรือสิ่งที่เขาเคยเห็นมาหรือแนวความคิดของเขาในการเปรียบเทียบนะคะ แต่เราพยายามที่จะจูงใจให้เขา
อืม
คิดเปรียบเทียบกับตัวเลขตัวหนึ่งที่เราพยายามบอกว่า
ตั้งไว้ให้
ค่ะ เปรียบกับตัวนี้เถอะนะคะ เพราะฉะนั้นพอมอง
ค่ะ
ยี่สิบ ก็เลยเทียบกับ สิบแปด
อ๋อ
นะคะ
อย่างนี้นี่เอง
ใช่ ในเรื่องของ price signing เนี่ย เห็นจาก สิบ เป็น สิบแปด เป็น ยี่สิบ อะมองกลับด้านก็ได้นะคะ เคยพี่เราเคยซื้อไหมแบบสมมุติว่าอ่ะไปซื้อแหวนสักวงหนึ่ง แล้วคนขายก็บอกว่าวงนี้ไหมหมื่นแปดอะไรเงี้ยนะคะอ่ะเสร็จแล้วเราก็ดูเสร็จแล้วก็เอ้ยโอ้ยังแพงสำหรับเราอ่าก็เสนอต่ำลงมาเป็น หมื่นห้าพัน นี่ไหมคะ หมื่นห้าพัน หมื่นแปดอะค่ะ จะถูกทำเป็นตัวราคาอ้างอิง
อื
ลูกค้าก็จะเกาะติดอยู่ตรงหมื่นแปดเฮ้ยนี่มันถูกลงแล้วนะคะ
ม
ก็จะเหมือนกับความรู้สึกว่าเราอะดึงให้ลูกค้าไปเปรียบเทียบกับราคาที่เราอยากที่จะให้เขาเปรียบแบบนี้ค่ะ
เป็นกลยุทธ์มากค่ะ
ใช่ค่ะ ก็เลยจะทำให้เขารู้สึกว่าเออหมื่นห้ามันถูกกว่าหมื่นแปดนะ คุ้มอ่ะเอาดีกว่าวงนี้นะไหวอยู่อะไรเงี้ย
อืม ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
นะคะ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นราคาที่แบบว่าผูกรวมค่ะอ่าผูกรวม
อา ๆ พี่เคยเจอ
เคยเจอไหม
ผูกรวมมาเป็นชุดเลย
เคยเจอ ใช่
ตั้งใจไปซื้ออย่างเดียว
ใช่แล้ว อาจจะเจอในรูปของซื้อหนึ่งแถมหนึ่งก็มีนะ หรือซื้อชิ้นที่หนึ่งและชิ้นที่สองอ่ะไม่แพงเนี่ยเกิดอะไรขึ้นเวลาเห็นราคาชิ้นละหนึ่งร้อยแต่ถ้าซื้อชิ้นที่หนึ่ง หนึ่งร้อยชิ้นที่สองอีกบาทเดียวเนี่ยเราจะเปรียบเทียบกับร้อย
ทันที
ใช่ แสดงว่าเราอ่ะใช้นักการตลาดอ่ะเอาหนึ่งร้อยมาให้เป็นตัวอ้างอิงให้อ่ะค่ะพยายามสร้างราคาอ้างอิงให้ผู้บริโภค
อืม
ก่อนที่เขาจะไปนึกถึงสิ่งที่เขานึกเอง เสร็จแล้วอาจจะนึกว่าเราแพงก็ได้ พอเราสร้างให้เขานึกถึงจะได้ออกไปในรูปว่าของเราละคุ้ม
อืม
อ่านะคะ หรือนอกจากซื้ออันนึงแล้วไปซื้ออีกอันนึง ก็ยังมีแบบซื้อเป็นเซต อย่างเช่น จาน A จาน B จาน C จาน A หนึ่งร้อย
ค่ะ
จาน B ห้าสิบ จาน C ห้าสิบ รวมทั้งหมดมันร้อยห้าสิบ สองร้อยใช่ไหมคะ
ค่ะ
เราขาย หนึ่งร้อยห้าสิบ พอ เพราะฉะนั้นเราก็บอกว่า
คุ้มจังเพราะได้ตั้ง
คุ้มจัง
สาม ชิ้นแน่ะ
ใช่ เทียบกับอะไร
หนึ่งร้อย
เทียบกับสองร้อย ตอนแรก
ใช่ ๆ
เนี่ยคือเรากำลังพยายามสร้างให้เขาอะมีจุดอ้างอิง พยายามหาราคาอ้างอิงให้เขาเทียบอะค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ทำให้เขาเกิดความรู้สึกว่าถูกลง แล้วก็อีกสักอันนึงแล้วกันนะคะ ที่อยากจะแนะนำเพราะว่ามันเป็นเรื่องของการแนะนำผลิตภัณฑ์ใหม่อะค่ะ
ค่ะ
สมมุติว่าเราออกผลิตภัณฑ์ใหม่นะคะ ก็จะมีเทคนิคค่ะ ที่เขาเรียกว่า skimming pricing ด้านหนึ่ง
อา Skimming
อ่ากับ penetration pricing อีกด้านหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
skimming เนี่ยคือตั้งราคาสูงตอนแรก แล้วพอสินค้าเข้าสู่ช่วงที่ไม่ใช่ช่วงแนะนำแล้ว เข้าสู่ช่วงเจริญเติบโตธรรมดาแล้ว
ค่ะ
ก็ค่อยลดราคาลงมา
อืม
อ่ะส่วน penetration คือตรงข้ามต่ำก่อน แล้วก็ขึ้นมาปกติ เพราะฉะนั้นตอนแรกอย่าง skimming เนี่ยตั้งราคาสูงก่อนแล้วค่อยลดราคาลงมาเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นยังไงคะ คนเราก็จะเริ่มเปรียบเทียบแล้ว เฮ้ยแต่ก่อนหมื่นนึง ตอนนี้เหลือ แปดพันเก้าพัน
ห้าพันเอง
อะไรอย่างนี้
ค่ะ
นะคะ แสดงว่าเรากำลังใส่ให้เขาแบบคิดถึงราคาอ้างอิงอันนี้เถอะนะเห็นไหม
แสดงว่าจริง ๆ ตอนต้น
อืม
ก็คือที่ตั้งมาก็ไม่ใช่ราคาที่แท้จริงอยู่แล้วไหมคะ?
เป็นราคาที่แท้จริง เพราะว่าช่วงต้นเนี่ยเป็น
เหมือนช่วงแนะนำ
ช่วงที่เราต้องพัฒนาสินค้าเราจะมีต้นทุนสูงอยู่แล้วด้วยค่ะ
อ๋อ
อ่าเพราะฉะนั้นเราก็จะตั้งต้นเพื่อที่จะให้ครอบคลุมต้นทุนของเราค่ะ
มีสถานการณ์หรือมีเคสที่เป็นแบบอะไรที่อาจารย์พอจะทำให้เราได้มองเห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้นไปกว่านี้อีกไหมคะอาจารย์ที่ใช้กลยุทธ์การตั้งราคา
ค่ะ
ในการตลาดกับชีวิตประจำวันจริงๆเลย
โอเค อาจจะเป็นเรื่องของตัวเลขดีกว่า
ค่ะ
ตัวเลขจากงานวิจัยดีกว่าค่ะ
ค่ะ
บางคนบอกว่า เก้าสิบเก้า กับ หนึ่งร้อย เนี่ย เห็นกันเกลื่อนเลยแล้วมันใช้ได้ผลจริงหรือเปล่าก็เห็นทำกันเยอะนะคะแทนที่จะตั้งร้อยหนึ่งตั้งเก้าสิบเก้าตัวเลขจากงานวิจัยอ่ะเขาก็บอกว่า เก้าสิบเก้า เนี่ยทำให้ยอดขายอะค่ะเพิ่มขึ้นได้ถึงประมาณเกือบ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะอ่าใช่ค่ะ
โอ้เยอะมากนะคะยอดขายเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะอันนี้เป็นผลจากการวิจัยของสินค้าหนึ่งที่เขาพิจารณา
ค่ะ
เก็บข้อมูลมาอู้เพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ
เป็นแต่ เก้าสิบเก้าไหมคะ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ได้ไหมคะ
ได้ค่ะเป็นตัวพูดเป็นตัวอย่างเฉยๆค่ะ
คือลงเพียงเพียงแค่ว่าลงลงท้ายด้วย เก้าสิบเก้า
ใช่เลขคี่อะค่ะ
เลขคี่ อ่า
อ่า ใช่คือถ้าเลขคี่อะทำให้ ยอดขายเพิ่มขึ้นได้ถึงเกือบยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เลย
ค่ะ เกือบยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์โอ้ถือว่าสูงมาก
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
น่าสนใจที่จะใช้นะ
น่าสนใจที่จะใช้ค่ะ
นะคะ ส่วนอีกตัวหนึ่งมีมีงานวิจัยเหมือนกันค่ะ
ค่ะ
อย่างยกตัวอย่างของราคาที่เป็น price lining อะค่ะ
ค่ะ
สมมุติขอยกตัวอย่างเป็นแก้วเล็กสิบบาท
ค่ะ
แก้วกลางสิบแปดแก้วใหญ่ยี่สิบ
ค่ะ
ถ้าเราตั้งสิบกับยี่สิบนะคะยอดขายเนี่ยจะที่เขาวิจัยมาก็จะคือสิบบาทเนี่ยจะได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนยี่สิบบาทจะได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้โฮ
คือถ้ามีสองราคานะ
ค่ะ
สิบกับยี่สิบ
ค่ะ
สิบเนี่ยได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ยี่สิบเนี่ยได้
ค่ะ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเราใส่สิบแปดเข้ามาปั๊บ
ค่ะ
นะคะเกิดอะไรขึ้นถ้าเราใส่สิบแปดเข้าไปนะคะตรงที่สิบบาทเนี่ยยอดขายจะลดลงเหลือยี่สิบแต่ยี่สิบจะขายได้เพิ่มขึ้นเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะอ่ามันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้จากงานวิจัยจริงๆค่ะ
โอ้ ค่ะ
จาก สามสิบ เจ็ดสิบ กลายเป็น ยี่สิบ แปดสิบ เทมาซื้อทางเยอะมากขึ้น
อ๋อ ดังนั้นเราจะพอสรุปได้ไหมคะว่า
ผล
ถ้าสมมุติ อ่า คุณผู้ชมกำลังดูอยู่ แล้วอาจจะต้องเป็นผู้ประกอบการตัดสินใจที่จะตั้งราคา
ค่ะ ค่ะ
การตั้งราคาแล้วทำให้มีราคากลาง ราคาที่อยู่ตรงกลาง
ค่ะ
มีผลต่อการตัดสินใจซื้อสำหรับลูกค้ามาก
ใช่เลยทำให้ตัดสินใจซื้อไปในราคาที่สูงขึ้นเนี่ยจำนวนมากขึ้น
จำนวนมากขึ้น
จาก สามสิบ เจ็ดสิบ เป็น ยี่สิบ แปดสิบ นะคะ
อืม
แต่ว่านะคะสิ่งที่สำคัญเลยนะคะเราต้องรู้หลักของการตลาดนิดนึงก่อน การตลาดเนี่ยเรามีปรัชญาของเบื้องหลังเบื้องลึกของการเกิดการตลาดขึ้นมาก็คือเรื่องของการสร้างความเป็นอยู่ที่ดีของ ลูกค้าของคนในสังคมนะคะ เราถึงได้ทำการตลาดแล้วก็พยายามสร้างสรรค์สินค้า พยายามนำเสนอสินค้านะคะ เพราะฉะนั้นในเมื่อเราจะสร้างสรรค์ความเป็นอยู่ที่ดีในชีวิตเนี่ยนะคะ เราก็จะต้องใช้เรื่องของความเป็นอยู่ที่ดีเนี่ยมาใช้ในการตั้งราคาด้วยนะคะ อย่างเช่น สิบ สิบแปด ยี่สิบเนี่ย การที่เราจะใส่ สิบแปด เข้าไปเนี่ยไม่ใช่มาลอยๆนะคะ ไม่ใช่อยู่ดีๆแบบ เอ้ย เอาสิบแปดแล้วกัน
ตั้งราคากลางแล้วกัน
เออ มันจะต้องใช้ความจริงใจเข้าไปใส่ด้วยค่ะ คือจะต้องไปดูตลาด คู่แข่งเขาเป็นยังไง แล้วสมมติว่ามีคู่แข่งเขา ตั้งราคา สิบ กับ สิบแปด อยู่ แล้วเราก็เห็นว่า สิบแปด เนี่ย ถ้าเราเพิ่มอีกนิดเรายังทำได้อยู่ เพิ่มอีก สอง บาท แล้วก็เพิ่มไซส์ให้ใหญ่ขึ้นเราทำได้ เราให้สิ่งที่ดีกว่า
ค่ะ
อ่า เพราะฉะนั้น สิบแปด เนี่ยไม่ได้มาด้วยความที่จับฉลาก อ่า มันมาจากการศึกษาลูกค้า ศึกษาตลาดนะคะ ว่าจะต้องใส่ สิบแปด เข้าไป เพราะว่าเราให้สิ่งที่ดีกว่าจริงๆนะคะ นะคะ เนี่ยคือสิ่งที่นักการตลาดเนี่ยเราตั้งราคาไม่ใช่แค่เพียงหลอกล่อ เราตั้งเพื่อใส่ใจลูกค้าจริงๆ แล้วก็ให้เขารู้สึกจริงๆว่าสิ่งที่มีอยู่ในตลาดเนี่ยเราคุ้มกว่าจริงๆ เราถึงจะให้เขาอ้างอิงขึ้นมานะคะ ส่วนกลยุทธ์อื่นๆเนี่ยก็สามารถเลือกใช้ได้ตามสถานการณ์ต่างๆนะคะ อย่างเช่นย้อนกลับไปที่ skimming กับ penetration อีกนิดนึงนะคะ อย่างเช่นว่า skimming เนี่ยก็คือตั้งราคาสูงในตอนต้นเนี่ยเราต้องรู้จักตัวเราด้วยนะคะ ว่าตัวเราเนี่ยเป็นเหมาะกับสินค้าประเภทนวัตกรรม ยังไม่มี ใครก่อนในตลาด ใช่ แล้วเราก็มีต้นทุนในการสร้างนวัตกรรมนั้นเยอะจริงๆ เราจึงจำเป็นที่จะต้องใส่ต้นทุนในตอนแรกเนี่ยเพื่อรีบที่จะ ไม่ขาดทุนนะคะ ส่วนแบบ penetration ก็จะไปเหมาะกับสินค้าที่มีอยู่แล้วในตลาดแล้วเราเป็นแบรนด์ใหม่ เป็นตราใหม่ค่ะ คือไม่ใช่เป็นสินค้านวัตกรรม เป็นสินค้าที่มีอยู่แล้ว แต่เราเป็นแบรนด์ใหม่ แล้วเราอยากจะให้เขารู้จักเรา หันมามองหน่อย ถ้าเราร้อยเท่าคนอื่น ทำไมฉันต้องซื้อเธอ ใช่ไหมคะ ทำไมฉันต้องเสี่ยง ฉันใช้อันนี้ดีอยู่แล้ว แต่ถ้าเธอห้าสิบขึ้นมาเอ้ยลองก็ไม่เสียหาย ใช่ไหมคะ ห้าสิบบาทเองนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญเลยนะคะ ก็คือ จริงใจค่ะ แล้วก็เข้าใจสถานการณ์
สำหรับนักการตลาดนะคะ การเข้าใจกลยุทธ์ราคาอย่างเดียวคงไม่พอค่ะ ต้องเข้าใจความรู้สึกของลูกค้าด้วย ว่าลูกค้านั้นรู้สึกอย่างไรกับราคานั้นค่ะ แล้วคุณล่ะคะ เคยไหมคะที่ตัดสินใจซื้อสินค้าหรือบริการบางอย่าง ทั้งๆที่ เอ๊ะ เราตัดสินใจซื้อสินค้าและบริการนั้นไปได้อย่างไร ถ้าเคยมีประสบการณ์แบบนี้นะคะ ช่วยคอมเมนต์มาบอกเราด้วยค่ะ แล้วกลับมาพบกับรายการของเราใน อี พี หน้าได้ใหม่นะคะ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีค่ะ